พยายามชารวัดอีก。ด้ Sí, no, sí. No, no. สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีพ่อพี่น้องสุขสุขทุกคนเด้อมื้อนี้อ่าหลังจากออกมาแต่ที่พักพี่น้องยังอยู่สารวแบนคือเก่ามื้อนี้ก็เลยอะไมีโอกาสนัดไอ้บวชเนาะสวัสดีพี่น้องนี่มา้วนปักซองเดินนาวเคลื่นผามาเดินอันน้าไส้พี่น้องบ้านน้าไส้เนาะชื่อว่ามะพร้าผ้าน้าไส้โอ้เพราะว่าคมคว้นของแฝงสารวาแบนี่กอะ ผ่าหนาไส้ป้งไก่หน้าป่งเหล่าข้าวเมื่อคงละวงสารวัตรน้ำหวานด้วยเมื่อคืนนี่บริสเป็นมาเต็มลำวงสารวัตรเนาะเมื่อคืนนี่ขายจับรวรดเมื่อคืนนี่เห็ดอะไรเพื่อไฟลงอยู่บ้านปล่อยโคมไฟงามเลยคอดไข่จะใช้หัวงามแห่งที่น้องเองเห็ดมีปล่อยโคมอีกดอกปล่อยโคมไฟมีละมีร้อยกระทงรลอยกระทงกระทงมาได้ร้อยเพราะบ้านเ้องมันบ่มีหนาตอนนี้อยู่บ้านยังนี่ บานานา่นาไส้หน่าไส้หน่อยบานน้าไส้หน่อยเนาะพี таки, ่น้องแค่น so ี so like so ้เขากัสีเอ oh. ิญแบบน่าไส้กุ๊กเผาคือเป็นบานที่มันมันสิมีสองหมู่บานก็คือมีบานน่าไส้หน่อยและก็น่าไส้ใหญ่น่าไส้หน่อยนี่สีเน็ตมะพร้าวนี่สีลายลายก็นะครับโอ้เพราะว่าเบาอวนกันหัวจักคนนกานเลยลายแม่ย์เมย์่บาอ้วนสิหัวจักเขาขันบอกว่าแม่์เบาอ้วนเขาสิหัวจักมันเลยเพราะว่าทางนี่อ่ยามเก็บกาแฟ คนเมบานขางนี้เขาสีไปอยู่บานมาอวดอะไรกัสีไปเก็บกาแฟกับยูไอไปซอยอะไรกับจางคับจางครับจางแมนแมนปรวันนี้คนหัวจ้างไายอยู่บานโอ้หัวจางน้ามันนุนเขาจะไปเก็บกาแฟเนี่นะฮะเขาะสีไปไลายไปบานมบวโดยจะมาหัวจางการหาแพงกันโดยเดี๋ยวเขาคงเคงเปิดป็นธรรมศาตร์แห่งอีดีเนาะเนาะ มีเบงบานเพ็นไหมเนีะถูกงลังขาเเนาถูกๆลังขาเลยเนาะมีอากายู่ท่งนี่เขาสิปูะมันสมุนว่ามันจิเป็นตะกี่ะปูต้นมะพผ่านสะเป็นต้นของไม่ของมันอีกเลยมีเจ้าของข้งไข้งงันปูน้ำกันเยอะแต่ว่าเป็นต้นของไรข้ามันโอ้ยเยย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  สบายดีัสบายดี <c oughs> <c oughs> <một> ันได้อีไปเจอไรเออะไรเสืต้องไหมืนเอาเลยเนาะเมือนเอาแล้วโอ้ยังเห็นอยู่เนาะยังเห็นอยู่ยิ่งกบเลยนี่ยิ่งบยิ่งปบยิ่งปัาเลยหนบ่นอะไงมึงมาบ่นายอยากได้บ้านเออม่ไกเหรอโอ้ยมันมันนอกละอยู่นบมันเป็นทะยานหมระวังเลย โอ้โหเขาจับบาบายังองเขาจับเลยบอแบบบ้านเท่าไรฮะแพงนกันอ๋อิ่งดียิงเกือบบกฮะยกือบบกเกือบกมันจริงจริงหรอไม่ไม่เขียนอ้โอเคบน แบบนี้เราพเคยมาจากเ่อพี่น้องเลยยูบาน้าบหมี่เีนยวเียบานก่อบ่มีเพราะาหนับมันบ่มีปาไปไปนออุดมสมบูรณ์ยังไงข้างใดแล้วเขานี่งได้ยดอเขาบ่นี่ Ồ. Mua làm cái đủ mua. Thằng này sẽ hiện mua bòi tạm thằng bạn vậy Ồ. này bảo. mua phận đi nó, đi nó. Mua bạn thôi nó. Mua phận bạn đấy, Há nhạc đấy vì nó người khó chọc điện. Há nhạc đấy, Đây này, có chỗ này nhìn được mua phận. Uh, thì nọ bạn thì phải bừng xuống ạ เศร้าห้องอีกมือหนึ่งพี่น้องบอกรพะพับเนาะเพราะว่ามีแผนว่าขากับนีสิไปแบบย่ไอ้คำแสงนําแต่ก่อนสิไปแบบย่ไอ้คำแสงก็เองนัดเจอกันกันกบไอ้ไอว้วอะเนาะโอ้เนาะเดินแบนบคนตกลงมาตกท้ายนี่

เมื่อกี้นี่เขาซื้อมะข่าอันเลีงวันสองพันรูเขามาเก็บุยานที่มีมข่าที่บอยเจ้าได้เจ้าได้ขนเจ้าสิขนว่าเรืออากาศสิขนโอ้ขึ้นไปดอออ้ามันสูงบอมะข่าหอมบอกมันม่คนเขือนมายาด่นอนจนลายคนนี่เด้นี่เด้เปล่าขึ้นกหขึ้นยังขึ้นเตี้ย บรรยากาศคือแบบดีแห่งพี่เนอะอออ๋อดเคยร้อยบอานีไร้ออันนี้ยยวะแมนเคยเยอะแมนหยาคัดก็จะเอ่ยสุดยอดบรรยากาศเออมาโกบกหง เตะกับแดดโปรเจ็บไนเนาะดูว่ามันเห็นสีเขียวลายวอจะ่าคือแบบแดดบปเจ็บแหมงามแหงห่างแหงโอ้หะอะบ้านเขาจะเป็นอยู่ยังเส็ไม้เนาะอื อันนี้ต้นมะพร้าวอันนี้นั่นไอ้วันนั้นพันว์าเป็นต้นมะพร้าวธรรมชาติพี่นอ้องโมเมนมะพร้าวหอมโมเมนมะพร้าวแบบสายพันธุ์ใหม่เนาะเป็นแบบเดิมๆเ,เลยมะพร้า,าวหน้าใช้อ่ะที่อยากสีล้องซิมรสชาติเบ่งหวานรสชาติเป็นอย่างไรเชฟบ้านบอกมีความหวานความหอมคือมะพร้า,าวแบบก็จะปลูกใหม่ๆยี่ปอเนาะพี่น้อง เปิงอ่าบ้านเฮือนเพื่อนน้องเป็นแบบบ้านใหม่เนาะสไตล์ชิบ้านใหม่นี่เป็นบ้านหมูดเกา่าทรงเดิมอยากไปกินบวก <laughs> no. เปาอยากขับว้า <laughs> เนาะ <laughs> ไปเคลื่อนมังฝ่ามากินเน่ยบ้านใหญ่เก็จะแช่เนี่ยคอยคืดปลาผลเมื่อผุนแล้วสิบอย่างพอเลยใช้เลขเนาะพอเลยใช้เลขอ่ะเยอไปเถอะมาแม่เบอรอันกอกหนาบางอย่างนี่ยทันสมัยแห่งพี่น้องแต่อยากได้อันหนึ่งยี่วันอีกวันหนึ่งเนาะอยาก อยากเฮ็ดแบบนี้นะจากได้แบบนี้ให้ไอวินน่ะนะโอ้ข้าเจ้ามันกบ่อแพงไลยเจ็ดแปดแสนน่ะอยู่สองบาทประมาณสองสองพันข้าะจ้าว้าง่ายแห้งอยู่ดิกระหน่ำมักทีไซมมึงเนี่ยพูดพี่น้องเลยแต่อยากมีจังสีเนาะเราต้องใส่ไฟพี่น้อง ไฟอันนั้น fc หูวว่ามันเป็นอียังกง็ออกเนตัวพี่น้นอง <c oughs> นี่เลยดุดมันเนาะเนี่ยอยู่หนามเนาะเราเคยเห็นใส่ต่ไฟฝ่าเสมอแมนแต่ว่านี่ห้องบริยุทธใส่ไฟฝ่า,าแต่ออกแห่ีงดีขนาดไะว่บาแบบ้านไอ้วินก็นยังใส่แนวอ,อ,อยู่น,น,นะยักได้แบบนี้เห็นคนอยู่พี่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs> หอดเลย ง่ามแห่งอีีพี่น้องคุ้มค่าแห่งมากสารพัดทิปนี่พี่น้องอันนี้ก็คือว่าอวนว่าอะไรต้นมะพร้าวนี่ชิมีต้นของไฟของมันโอ้ถึงถึงสิเป็นที่ดินของบบาน้อยก็ตามแต่ว่ามะพร้าวนี่สิเป็นของบบาอ้วนจังสีพราะว่าเพิ่งปลูกแบบตะกี้ตะกี้เนาะตะกี้มันสิยังบ่เป็นดินไผพลยังสิบ่มีเจ้าของไผลปลูกแต่กระไม้กกใบเลยเนาะไม้ใบ ประเดี๋ยวนี้มีเจ้าอง่อน,นยัง<อ>บัวห่ตัดของใยังเป็นเจ้าไพ่เจ้าแม่นพี่น้องแต่ละตนมีเจ้าของมดอ๋สูงเป็นสูงขนาดนี้เพิ่นืนวัดเ่อขืนางืนไอเขามาแบบสวยงามแห้งอย่นี่เลยเด็สิถ่ายอันนั้นไหวก่อนพี่น้องถ่ายลงติตตอถ่ายลงอันนี้เก็บไห้ มีบักสมโอเนาะโอ้แบบนั้นเนาะเอาทางนี้เพิ่นเพิ่นมักใส่กอกเนาะเพิ่นก็บ่ใส่ได้เนาะมันกะทางนี้มันจะมันจะายๆแบบสนบับรถอะไรมันกะอ๋อพวกไฟฟ้าก็มีอยู่แต่เพิ่นก็ใส่แบบนี้มันก็สิประหยัดเท่ากันเนาะอ๋อประหยัดไฟฟ้าเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วกามันก็คือสิแบบเขามาก่อนไฟฟ้าอีกนะพี่น้องแบบไฟฟ้าบ่ทัน ขาามอดบ้าจะกับเห็ดก่อนเนาะเห็ดก่อนแต่แต่เก้วนะก็เมื่อกี้นี่มีอายุประมาณเจ็ดห้าแปดปีอ๋อก็ถูกมองนี่งามแห่งี้ทีมองนี่เจ้าเมืองแฝงสละวันเพิ่นลงมาเห็ดงานบุญวังปีที่แล้วอเป็นบุญฟองมาภาพเลยนะพี่เนาะจะมาอนุรักษ์ไว้บามันเห้คนสีเต็มบังบัง มังปีปีนี Arizona, ่แหละมึนสักเดือนหนจำไได้อ๋อไอ่มันเป็นอันเอกลักษณ์ของบาทน่าใช่มีขผ่าห่างวันที่สิบห้าสิบเก้ามีน่สองพันสี่สองก็คือมีนากัะเดือนสามโันเบิดออิของเผากะตางเนาะเผากะตางบ่าคนอื่ อาเนนี่วะอ่อนโอ้บมงกบออกขวาออกสูงนีพี่น้องเลยขึ้นนี่จะไม่ได้ใส่เสื้อเลยวะผ่าผ่าแพรก็ไม่ได้ใส่แบบแบบมือมเมือสีด้วยนะแน่แน่จะค้อต่มขึ้นแน่จงเนาะเอ่อบงพี่น้อง ต้นมกสูงดเออเดี๋ยวนี้เล่งเทาขึ้นขึ้นแบนเลยใส่เสื้อใส่ยังพีนองขึ้นไม่ขนาดอัีเพิ่งเนาะเนาะลองมังจอนลองเ้ยไอ้มันขึ้นเยโอ้เราปิดเลยโอ้เราปิดแบบนี้เลยปิ่มเลยเนาะ กอปิดไงโอ้ว <eine ee> ่ใส่ผ้าอีกบัวแล้วปิดเอาเลยเดี๋ยวขึ้นมาชิลล์หนาอันนี้นะเต็มพี่น้องมะ้าวหน้าใสเป็นมะพร้าวแบบธรรมศาสตร์พี่น้องเลยโมเมนต์มะพร้าวหอมมะพร้าวอันนี้ลองชิมรสชาติามันจงไสิมีความหวานแตกต่างจากมะพร้าวบ้านเฮาอยู่ปอนองมะพร้าวเดิม ถ้าอ้วนมันซีมนะทางนี้ซีมเป็นแบบหมากเลยแมันจะงั้นมั่วีก่ก็กินว่ะอมือมือซื่อเนาะอาซีมบังตอนเยมันจะคักแมอลีบแม่นาะกับแกเยแม่ ไอ้กระปอมกาเราพาห้กินนะอันนี้คือร้าวสดนะถ่าข้าวซอยน้ำตาลนั่นเงแห้งสีน้าลแห้งสิดงเออไอเราซื้อจะก่อนดือมไปไอซื้อจะซื้อเนอโอ้ไอเนื่พี่น้องมาจักมาใส่มาใส่โอ้ สำหรับอันผู้ใดอยากมากินหนวกเผาน่าใส่มาหายเพิ่มเนื้อหน่อยไอ้เนี่ยถามหาโดดอยู่ในบ้าทนั่นน่าใส่จากกันเบิร์ดตอนฮัทโอ้เอาถือเห็นบัดเนี้ยไทยฮุบเลยนี่ตอนฮัที่ระลึกไทยละไอ้เนี่ยเ่าเผาให้พี่เนาะเผาหน้าใส่เนาะเอสซี่เบิร์

กินจริงเลยว่ะแสบแสบเลยนี่มันอ่อนถักใส่กูเลย่าจากแบบเปล่าๆมันสีหอมครับดวยแกนนะกูเลยออกมันแล้วต่างจากบ้านเปล่าบ้านบ้านน้อยบี่น้องเลยโอ้หนังแซ่บจนหล่นเลยอ่ะนี่มึบมึงกระสานต่างๆต่งเลยหน้าลายดีเนาะจนจนติดกับขอบมันเลยอ่ะปกติมันสิเขิงน้อยหน่ออันนี้มันสีติด น้ำเต็มทำให้เหนือยนเลี้ยช่วยหน่อยในเลี้ยเอาขาเส้นหน่อกินมาพายากินมันกันเม็ดเเมด้นสส้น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 ส กินหมากผ่าด en> ้เลยตัวเสร็แล้วเขามาจะสอนมาแต่ห้ากระปู่เกินกูสาวหลานพี่น้องเลยขวดใหม่กินหมากผ่าแล้วแล้วเนาะพี่น้องเลยผ่าหน้าใส่แสบแห้งแสบแสบมีมีโอ้กินจนเบิ้ดนะเบิดหมากนึงพี่น้องเลยหน้ามักหลายแห้งเต็มหมากเลยเดี๋ยวพาเมืองมามานน่อสิพ่ากันไปใช้่ไหมพี่น้องเนาะ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงแค่นี้แหละอะไรพี่น้องแตกะมาตะกินบะเพาอะไรบาร์น้อยบาร์จเดินทางกลับเลยอะพี่น้องเลยเพราะว่าเดินทางเข้ากลับกไกลเติบเนาะอยวมีบอลแบรไลน์เนี่ยนี่ว่าสิไปแบรเพื่อนพี่น้องบาบุญแน่เนาะพี่น้องแตกะแบรหายข้ามแสงก่อนกลับนะมากินอย่างมากมากเงี้ยงก่อนมากเงี้ยังก่อนว่ะ หมักปลาไหลต้วงหมักปลาไหลต้วงมาดไหล้วงาผื่นบานเพื่อนพี่น้องภาผื่นบานคนอันสันผา้านตาลอ่าสันผาสันตางไออ้วนจักกิโลหัวถังจมเนื่อประมาณสี่สิบกิโลสี่สิบบ่อหอนห้าสิบอแต่วบาวันไม่เป็นลอยขอเอาลอยปลายเหมือนนั่นเนาะเออบนโต๊ะกัน้ลงรถ มึนมันกวนนะพักผ่อนว่าสิต้มไก่ให้บอลน้อยกินบอลน้อยกับบอยูสักพี่น้องบอลน้อยสิกลับก่อนอยากมันคำพี่น้องคัอนอยู่กินอีก,กบอลเล่เมื่อ <laughs> จเจอไปนอนอีก <laughs> นอนประมาณพักนอนอีก<ด><ด>แหมน,นอนกับอะไรสิได้ละอันอ่าไอ้อ้อวนไปเพียงแค่นี้เลยพี่น้องไ <laughs> อง้อ้วนก็อยู่ถากินต้มไก่ก่อนสังหารไก่มันก็มาซ่บแล้วบอลได้มาอยู่กินน้วกันช่องไอ้อ้วนก็ผ่านเนี่น้อง กะกำลังคออนุญาตจากยูทูบอยู่กัมืออื่นกันนาสิเห็นข้อความแจ้งเตือนมาสิผ่านหรือเ่าผ่านกันรอดูกันรอดูน้องมีหรอกเนาะกะอีกมืออื่นนี่แหละมืออื่นถึานะไร้ะขออมาเมื่อวานประมาณสิบเอ็ดโมงยินดีน้ำไอหัวเนาะขอขอบคุณบใน้อยนั่นแหลิปไอเพิ่นมากในการแบบถ่ายคลิปเนาะหมักในซ้ายนี่อยู่แล้วนะพี่น้อง เลยรแบบเบากระคลองแก้วแน่พี่น้องเป <laughs> ็นมาก <laughs> อาทิตย์นึ่งในการถ่ายคลิปกะ <laughs> ลืมคล้องแก้วแน่แล้วหนึอง <laughs> <laughs> โอ้ยน้องยังบวชหลายสมัยเลยอริเลยว่าสืบมาได้บนะ่ <laughs> นะ <laughs> ได้ดอก <laughs> น้องอธิบายแบบบางฐานมันก็บอกเข้าใจเน้น่แล้วถ่ายธรรมศาสตร์เสือ <laughs> โอเคละ <laughs> พอกันคลิปหนะ้าเ <laughs> ด้อพี่น้องมานด้ก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านด้วยนะพี่น้อง ด,ดี่มกดไลค์คอมเมนต์เ <บา S 2> ป็นกำลังใจในเ <บา S 2> ด้อบ,<า>บายบายสบายดีสบายดี